สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ไอ ดี ห้า ของผมก็ได้ทำการเติมการ์ด Ranger และแพ็กเกจขนนก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นการเติมเพื่อเตรียมตัวรอตู้ pick up ธาตุมืดนะครับผมตัวเก่านั่นเองนะครับผมก็อีกไม่กี่วันมันก็จะมาแล้วนะครับผม และก็ในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำเรนเจอร์ธาตุมืดตัวเก่าที่ควรตามหา หรือที่ควรจะมีใน ไอ ดี นั่นเองนะครับผมก็ตามได้เลยนะครับ เพราะว่าผมผมเดานะ ผมเดานะครับ ตู้ pick up ธาตุมืดตัวเก่าที่กำลังจะมาเนี่ยน่าจะเป็นการรวมพลธาตุมืดนะครับผมคล้ายๆกับธาตุแสงปีใหม่นั่นแหละนะครับผมที่เอาธาตุแสงมาขายเกือบทุกตัวเลยนะครับผมประมาณนี้ผมก็คิดว่าธาตุมืดก็น่าจะเป็นประมาณนี้เหมือนกันครับผมซึ่งอ่าอันนี้บางอ่าบางคนที่เล่นเกม Ranger เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าควรจะตามหาตัวไหนดีอะไรประมาณอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะมาแนะนำในคลิปนี้กันเนาะอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับผมขอมารับก่อนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปครับผมเติมเพราะว่าเป็นการเตรียมตัวอ่าเตรียมตัวเนี่ย อ่าเปิดเปิดหาตัวธาตุมืดตัวเก่าครับผมใน pick up ธาตุมืดนะตัวเก่านั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าอยากจะได้เจสสิก้าเอ้ยไม่ใช่สิอยากจะได้อ่ามูนชุดเยลลี่กับโคนี่ตู้สล็อตครับผมประมาณนี้หรือหรือไม่ก็เจมืดครับคืออยากได้สามตัวนี้มากเพราะว่ามันมี combo ตัดแร่ครับแล้วก็ตัวมันก็ตัวมันก็ใช้งานดีมากครับผมคือแบบถ้าได้มาก็คงจะเอามาแทนฮิมาวารินะครับผมประมาณนี้คือผมจะเน้นไปทาง combo ตัดแร่นะประมาณนี้ฮะอ่าโอเคมาเดี๋ยวก็มาแนะนำกันเลยดีกว่าเนาะคือที่ผมเติมอ่ะก็เพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งนะคือ ruby ผมขาดหกสิบ ruby เว้ยซึ่งมันกำลังจะมาแล้วและมันก็รีลีกไม่ทันครับคือ พี วี พี เนี่ยมันรีลีกไม่ทันหลังจากคือมันคือธาตุมืด pick up ธาตุมืดตัวเก่าอ่ะมันมาก่อนรีลีกนะครับผมสัปดาห์นี้ซึ่งผมก็เลยต้องจำเป็นต้องเติมฮะให้มันครบหกร้อย ruby แล้ว ไอ ดี ห้า ผมเนี่ยถึงจะสุ่มได้สองรอบอ่าคือผมวางวางแผนไว้ประมาณนี้ฮะคือถ้าไม่ได้ก็คือจบเลยนะโคนที่สล็อตอ่ะผมตามหามันมามาตั้งแต่ปีที่แล้วเว้ยและมันก็ไม่ได้ครับหมดไปกับมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองพัน ruby ประมาณนี้เลยนะครับผมอืมก็ยังไม่ได้ฮะตั๋วกาชาก็หมดไปเยอะยังไม่ได้โคนที่สล็อตด้วยนะฮะโอเคอ่าบางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าตัวไหนคือโคนที่สล็อตตัวไหนคือมูชุดเจลลี่อะไรแบบเนี้ยนะครับมูชุดเจลลี่ที่ผมพูดไปนะเดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันเลยนะครับผม โอเค ถ้าจะให้ผมพูดนะครับ ตัวธาตุมืดตัวเก่าเนี่ยที่จะกลับมาขายเนี่ยคงจะเป็นบราวน์เทพซึคุโยมิซัลลี่ครูฝึกสัตว์ป่าอาริจิกินะครับผม ซัลลี่แม่มดทำซุปนะครับซัลลี่ฤดูหนาวมูนชมรมเบสบอลนะครับเจมชุดม่วงนะครับผมโคนี่นักพนันชิปและก็เป็นมูนชุดเป่าลมนะครับผมสาเหตุที่ผมไม่ได้ยกคริสต์มาสเมอรี่มาเพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษสำหรับคริสต์มาสโดยเฉพาะครับผมคิดว่าไม่น่ามาเพราะว่าถ้าแสงเนี่ยถ้าขนาดถ้าแสงเนี่ยตัวเอ่อตัวไหนอะตัวเบลล่ารถไฟเนี่ยก็ยังไม่มาเลยนะครับผมยังไม่มาเลยนะอ่าผมคิดว่าตัวเมอรี่ก็น่าจะไม่มาเหมือนกันครับแต่ตัวอื่นนี่แต่ตัวอื่นนี่มาหมดนะครับผมถ้าจะให้ผมเดานะประมาณนี้เลยนะ โอเค ผมจะแนะนำตัวที่ควรหาเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ตัวแรกครับบราวน์เทพซึคุโยมิครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว buff และก็ตัวป่วนนะครับผม คือแบบมันสามารถแบบช่วยช่วยทีมได้ดีมากๆครับเอาง่ายๆนะผมจะอธิบายง่ายๆเลยก็คือแบบไม่ไม่เน้นอะไรมากนะเอาแบบอธิบายแบบสรุปสรุปเลยก็คือ skill ของมันนะครับผมจะทำให้พรรคพวกเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็สามารถรวมกลุ่มได้ดีมากขึ้นครับเวลาเราแบบโดนการโดนพัดพายุมานะครับผมโยมิเราปล่อยตัวมาแล้วก็มันจะ buff ให้เพื่อนซึ่งมัน buff กว้างมากครับผมแล้วก็มี buff อมตะ damage แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยนะซึ่งเราจะสามารถดันไปหน้าป้อมศัตรูได้ดีมากๆครับแถม skill ของมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มียกเลิกอมตะนะครับผมแต่มันก็มี skill damage แถมทำให้ศัตรูชะงักนะครับผมแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าโดนเนี่ยมันบอกเลยว่าทีมศัตรูเนี่ยจะ stun ไปสักพักหนึ่งครับผมจะสามารถทำให้ Ranger ของเราเนี่ยอาจจะพลิกเกมได้นะครับอ่าส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมมองว่า skill หนึ่งของมันเนี่ยติดอ่ามันแม่นครับผมผมคิดว่ามันแม่นนะเอาตรงจริงๆนะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะแถมยังมีความสามารถตัดแร่ครับผมซึ่งเอามา combo กับพวกบอสจระเข้มูดริยางเมาไฟได้เลยนะครับผมคือแบบ combo ตัดแร่มันเล่นง่ายกว่า combo ตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นอ่า ไอ ดี ใหม่หรือไม่ก็ผู้เล่นใหม่นะครับอ่าตัวนี้ก็ควรหามาติดทีมนะครับควรหามากๆนะตัวนี้ถึงจะเป็นตัวมืดตัวเก่าอ่าตัวมืดตัวเก่าแล้วก็เป็นตัวมืดตัวแรกของเกมนะครับแต่ก็ยังไม่หลุดตำนานนะครับผมแต่บางทีมก็อาจจะหลุดไปแล้วนะครับแต่อ่าผมยังเห็นคนใช้บราโยมิอยู่ครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆครับ เดี๋ยวขอไปดูใน พี วี พี ให้แล้วกันนะครับผมคือขออภัยนะที่มันหมุนแบบนี้เป็นเพราะเกมแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอ่าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือแบบเวลาผมปล่อยโทรศัพท์ไว้นานๆเนี่ยคือมันจะหมุนแบบนี้นะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมบราวโยมินะครับผมคนก็ยังใช้อยู่นะฮะบอกเลยว่าสุดจัดเลยนะตัวมืดตัวแรกของเกมก็ยังมีคนใช้นะครับผมอ่าถึงแม้ว่าบางทีมจะเอาออกไปแล้วก็เถอะนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะนะครับ ตัวแบบตัวดีๆมันก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ตัวไหนที่แบบเก่าแล้วแบบใช้งานแบบเริ่มแบบไม่ไหวแล้วก็คงจะเอาออกแต่ว่าบราวโยมิยังใช้ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่า ตัวต่อไปเลยครับผมที่ผมจะแนะนำนะก็คืออาริเจกิครับผมอ่ะพูดง่ายๆสรุปคร่าวๆก็คือ อาริเจกิจะเป็นตัว reset skill ที่ดีมากๆครับผมมันจะรี skill ยิบยิบเลยถ้าจะให้ผมจัดอันดับของมันนะครับคือด้านป่วนแล้วก็ด้าน buff เนี่ยจัดอ่าด้านด้านด้าน buff ให้พรรคพวกเป็นรี skill เนี่ยจัดอยู่ในอันดับหนึ่งฮะอ่าที่แบบคือ Ranger ไหนมีรี skill อ่ะผมยกให้ตัวนี้เป็นรี skill อันดับหนึ่งเลยนะครับที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะครับคือมันรี skill ดีมากครับผม แถมถึงแม้ว่า skill สองมันเนี่ยจะไม่มีทะลุอมตะเหมือนกันกับโยมินะฮะแต่มันก็ทำให้ศัตรูชะงักได้เวลาแบบเวลาศัตรูไม่มี buff อมตะฮะอ่า คือ skill มันสามารถป่วนศัตรูได้ดีมากๆฮะแถมยังมี combo ตัดแร่ด้วยนะครับผม อ่ามี combo ตัดแร่ด้วยนะฮะมี last attack มี last attack เหมือนกับบาโยมิครับผมก็คือการใช้ skill อ่าตอนตายคือตายไปแล้วมันก็จะมันก็จะสามารถใช้ skill ครั้งสุดท้ายได้นะครับผมอ่าคือแบบดีมากนะเออ ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าอันนี้คือพูดง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ตำนานเนี่ยก็มีใช้นะครับผมแต่บางทีมก็น่าจะเอาออกแล้วเพราะเพราะว่าเนี่ย สาเหตุเพราะว่าอ่า collabo Fairy Tail เนี่ยมีตัวเอลซ่าครับผมซึ่งเอลซ่ามันเป็นตัว reset skill ด้วยแถมเป็น damage ธาตุไม้ตัวปกติมันจะปั้นง่ายกว่าแล้วก็มันเป็นตัวใหม่กว่าครับมันแถม damage มาให้ด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้นะฮะคือมันแทนที่อริติกิได้นะครับผมแต่บางทีมก็เอาอริติกิมา combo กับเอลซ่านะฮะอ่าผมก็เห็นเห็นลางๆอยู่ในตำนานนะครับผม แต่อริติกิก็ยังใช้ได้ดีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเอลซ่ามันใช้ดีกว่าแค่นั้นเองครับผมอ่าประมาณนี้อ่ะขอดูทีมคนที่ใช้อริติกิได้ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ตำนานเขาจะใช้พวกเอ่อพวกเอลซ่าเลยนะคุณผู้ชม อ่าทีมนี้นะฮะ ไม่โอเค รู้สึกว่าจะใช้เอลซ่านะครับผมโอเค อีกทีมนึงละกันนะครับผมพี่สุประดิษฐ์นะฮะไม่รู้ว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะอ่าใช้เอลซ่าเหมือนกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็มันเป็นตัวที่ดีนะคุณผู้ชมก็ควรจะตามหานะครับอ่าสองตัวแล้วนะครับผมโอเค มาตัวต่อไปดีกว่านะครับผมอ่าธาตุมืดนะครับ อ่าผมแนะนำคือตัวเจมมืดครับผมตัวที่สามอ่าเอาง่ายครับคือ skill ของมันคือปวดมากๆครับจะเห็นได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครตี ไอ ดี สองหรือว่าเห็นผมเล่น ไอ ดี สองใน พี วี พี นะครับคือ ไอ ดี สองผมอ่ะใช้เจมืดเป็นร่าง hyper max นะครับผมและจังหวะนะครับผมจังหวะในการเล่น พี วี พี ของเจมืดเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบเหมือนตัวเอกของของทีมเราเลยอ่ะแบบบางครั้งมันก็พลิกเกมให้เลยอ่ะแบบเป็นตัวเอกครับแบบตัวชูแบบตัวเก่งอ่ะเออง่ายคือแบบบางบาง step นะบางบางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางจังหวะเนี่ย เจมืดจะจะใช้ skill ของ skill ที่สองก็คือแปรรูปศัตรูเป็นหินครับอ่าซึ่งมันทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นหินแถบแถบอ่าเป็นหินเป็นแถบๆเลยอ่ะทุกแบบเกือบทุกตัวคุณผู้ชมมันจึงมีจังบางจังหวะนั้นเออซึ่งมันเป็นตัวที่แบบแปรฝั่งสภาพศัตรูเนี่ยได้ดีมากๆครับผมผมยกอันดับให้มันติด top top เลยนะครับอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ผมผมให้อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวเอ่อแปรรูปนะฮะแปรรูปฝั่งศัตรูนะครับผมเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนั่นแหละนะฮะแถมยังมี skill buff ให้พรรคพวกด้วยนะครับผมอีกทั้งยังมี combo ตัดแร่ด้วยนะครับผมก็เอาไม combo โมโนริเอาไว้ combo กับโมโนริยังบอจระเข้บาวไฟได้เลยนะฮะเออมี skill ฟื้นฟูแร่ธาตุให้เราด้วยนะครับผมเวลาเวลามันตายเนี่ยแล้วก็จะได้แร่คืนมาส่วนหนึ่งนะฮะอ่าแถมยังใช้แร่น้อยด้วยนะผมชอบตัวนี้มากๆฮะเอาตรงนะครับผมอ่า อ่าในตำนานเนี่ยก็มีใช้บ้างครับผมอ่าก็มีใช้บ้างแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้คนที่สล็อตหรือเปล่านะฮะ โอเคขอดูก่อนนะ ผมเนี่ยก็คลิกเข้ามาดูหลายครั้งเลยนะขออภัยนะคุณผู้ชม อ่า อ่าส่วนใหญ่เขาจะใช้คนที่สล็อตนะครับผมตัวเดียวแต่บางทีมก็ใช้คนที่สล็อต combo กับเจมืดฮะคือแบบดีดีนะบอกเลยว่าดีศัตรูไม่ได้ขยับเลยนะฮะผมโอเค อ่าตัวตัวต่อไปนะครับผมท่านมือที่ผมจะแนะนำให้ตามหานะก็คือโคนี่นักพนันชิปครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นตัวป่วนเหมือนกันนะครับผมตัวป่วน top top เลยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับผมเพราะว่ามันมี skill อัญเชิญนะครับผมอัญเชิญเครื่องสล็อตอัญเชิญเครื่องสล็อตกับเครื่องเครื่องสล็อตเนี่ยเอามา stun ฝั่ง Ranger ศัตรูฮะบอกเลยว่ามัน stun ดีมากแล้วมันก็ stun ถี่นะสำหรับผมนะ ไม่ไม่ถี่อ่ะคือแบบเวลาปล่อยมาแหละมันก็มันก็จะ stun เป็นแถบเลยอ่ะเออแบบฝั่งศัตรูคือ stun อ่ะมึนงงไปเลยอะฮะเออแถมสล็อตของมันเนี่ยก็ยังถึกด้วยนะครับผมกันพายุอีกนะฮะบอกเลยว่าแบบคือผมเล่นผมพอผมเวลาผมเล่น พี วี พี แล้วไปเจอตัวนี้เนี่ยผมมักจะรีทิ้งนะแต่ว่าเจอทีมที่แบบพอจะตีได้ก็ตี อ่า เวลาที่ผมเจอทีมคนที่สล็อตอ่ะ แล้วผมไปตีนะ ส่วนใหญ่นะ ผมจะรำคาญคนที่สล็อตมากที่สุดแล้ว คือแบบเครื่องสล็อตมันถึกมาก แล้วก็แบบป่วนเนี่ย ป่วนแผงหลังผมดีมากฮะ stun แถบอ่ะ คือแบบ skill มันแม่นมากสำหรับเครื่องสล็อตนะ เออ คือแบบดีมากฮะสำหรับ skill นี้ แถมยังมี buff ให้พรรคพวกด้วยนะครับผม เป็น buff ดีมากนะครับผมก็ เอ่อ สุดจัดนะฮะ แล้วก็ยังมี combo ตัดแร่ครับผม แถมยังมี last attack นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดนะ เอาไปใช้ combo ได้เลยนะฮะ ตัดแร่นะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นไปเนาะ ตำนานเขาก็ใช้คนที่สล็อตกัน อ่า ส่วนใหญ่เลยนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะแนะนำให้หานะก็คือ ตัว มูนชุดเป่าลมครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวธาตุมืด เอ่อ ตัวธาตุมืดเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับผม อ่า มาก่อนรอน มาก่อนรอนนะครับผม อ่า ก็เป็นตัวธาตุมืดตัวใหม่อยู่นะ อ่า ก็ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบ จะว่ายังไงดี มันครบเครื่องอ่ะ อ่ะ เอาง่ายคือแบบมีทั้ง อ่ะ มันครบ อ่า อ่า มันครบเครื่องการป่วนประมาณนี้ฮะ ผมจะใช้ความ ความหมายแบบนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นการครบเครื่องการป่วนครับผม เพราะว่า skill สองของมันมีลำนำเนื้อยวน แถม stun ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ติด ไม่ติดลำนำก็ stun ก็ติด อ่า ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยไม่ติดลำนำเนื้อยวน มันก็จะเอาไป มันก็จะใส่ skill นี้ stun ศัตรูแทนฮะ คือแบบดีมากนะครับผม stun ก็กว้างด้วยนะ รู้สึกว่าจะข้ามหลังหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดข้ามหลังอยู่นะคุณผู้ชม เออ คือดีมากๆครับ คือผมชอบตัวนี้มากเว้ย เออ ไอจะเห็นได้ว่าไอดีสองผมก็ยังใช้นะ คือมันทำเกมได้ดีมากๆฮะ เอาตรงแล้วคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ มันถึกมากนะฮะ คือผมเจอตัวนี้ทีไรอ่ะ ผมฆ่ามันไม่ค่อยตายทุกทีนะครับผม คือแบบผมพยายามแล้วอ่ะ คือตัวนี้อ่ะ มัน มันพลิกเกมอ่ะ เอาง่ายคือตัวนี้มันสามารถพลิกเกมให้ทีมเราได้ฮะ หรือว่าทีม ทีมศัตรูได้เลย คือ skill ไม่รู้นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill หนึ่งของมันเนี่ย ที่มันมี buff หลบทักษะก็เลยทำให้มันถึกขึ้น ประมาณเนี้ย หรือมันอาจจะมีค่าแฝงอะไรก็ไม่รู้นะ คุณผู้ชม ผมไม่ได้ ผมไม่มีข้อมูลเจาะลึกนะ แต่ส่วนตัวผมคือมันถึกมากฮะ ถึกมากอ่ะ เอาตัวคือมันถึกจริงนะครับผม ถึกจริงๆผมยอมรับเลยนะ เออ skill มันดีมากครับ ก็อย่างที่บอกไปมันครบ มันเป็นการที่ตัวเนี้ยมันครบเครื่องเรื่องป่วนฮะ อ่า มีทั้ง stun ลำนำเย้ายวนนะฮะ คือมันครบเครื่องจริงๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปฮะ ถ้าเกิดว่าได้ชุดมูลชุดเป่าลมเนี่ย ก็คงจะเอามาแทนที่มาวาลีครับผมประมาณนั้นเลยนะ และก็ยังมี combo ตัดแร่ด้วยนะ คือแบบมันดีมากอ่ะ ดีทั้ง combo ดีทั้ง skill แล้วก็ตัวละครของมันด้วยนะครับผม แถมยืนโอเคด้วยนะครับ ยืนโอเคด้วยนะ มีความสามารถพลีชีพเวลาเวลาตัวนี้ตายด้วยนะครับผม อ่า นี่เลยครับ ตัวที่ผมตัวที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมตามหาในกาชา Pick Up ธาตุมืดตัวเก่านะครับผมอ่าก็คือ หนึ่ง บราวน์เทพซึคุโยมิ สอง อาริติกิ สาม นะครับผม เจมชุดม่วง สี่ นะครับ โคนี่นักพนันชิป ห้า มูนชุดเป่าลมนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอย่างเช่นสลีมวัฒมซุปเนี่ยคือเราแบบถ้าเกิดว่าเราไม่เน้นสายการบินเนี่ยก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับผม เพราะว่าแบบ ถึงแม้ว่าเอาไปแล้วปั้นเป็นร่าง Hyper Max แล้วก็เจอตัวการบินเกือบทุกทีมอยู่ดีนะฮะเออแนะนำให้เล่นภาคพื้นดีกว่าฮะตอนนี้ แล้วก็ถึงแม้เอาตัวเนี้ยก็ตามหาได้ครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้แบบหาเอาสลี่อัศวินขาวมาใช้ก็ยังดีฮะเออผมคิดว่าสลี่อัศวินขาวมันดีกว่าสลี่ฤดูหนาวนะอ่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันสามารถปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้ง่ายกว่าตัวนี้นะครับผมมันใช้งานดีนะฮะอ่าส่วนตัวนี้เนี่ยไม่อยากจะพูดครับไม่ต้องใช้หรอกนะครับผมคือแบบมันเป็นตัวที่แบบน่าจะแบบใช้งานใช้งานแบบใช้งานได้อ่าใช้งานได้แบบไม่โอเคมากที่สุดแล้วในธาตุมืดนะครับผมสำหรับผมนะนะครับผมตัวนี้ใครเปิดได้ก็ดวงซวยไปนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดได้จริงๆอ่ะก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ เพราะว่าแบบอย่างอย่างน้อยก็ได้ตัวธาตุมืดครับผม ส่วนมูนเบสบอลเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้ครับผม แต่มันก็จะแบบเอ่อ จะว่าไง skill มันเหมือนกักๆไว้ฮะ มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะสามารถเอามา buff barrier ให้ให้เพื่อนได้ครับผมให้เพื่อนได้ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันยังแบบยัง buff ใกล้ป้อมอยู่นะครับ มัน buff ใกล้ป้อมกว่าบาโยมิ เพราะว่าบาโยมิเนี่ยมันเป็นตัวที่นานนะครับ มันก็เลยโดน nerf อ่าโดน nerf ไปหน่อยนะครับ แต่มูนเบสบอลเนี่ยยังไม่ค่อยโดน nerf นะ มัน nerf มันโดน nerf เนี่ยน้อยกว่าบราโยมิประมาณนั้นนะฮะ อ่า ก็สามารถเอาเป็นเอามา buff ให้พวกได้ฮะ เป็นตัวแทงก็ได้นะครับผม เพราะว่ามี combo ตัวหนืดด้วยนะครับผม อ่า มี buff barrier buff พื้นที่ buff พลังโจมตีเนาะ อ่า โอเคฮะ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวรอเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับก็ อ่าไม่ต้องเอาก็ได้ครับผมตัวรอเนี่ยคือแบบมันถึงแม้ว่าจะเป็นตัวมกราคมตัวใหม่ก็จริง แต่ว่า มันได้ยากครับตอนนี้นะครับผมก็เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีในกาชา Pick Up ธาตุมืดตัวเก่านะฮะเพราะว่าเออประมาณนั้นแหละ อ่ามันเป็นตัวใหม่ของเดือนมกราคมเดือนนี้เลย อ่าประมาณนี้ฮะ โอเค ก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับ ส่วน Merry Christmas เนี่ยเอ่อตัวเนี้ยมันไม่มานะครับผมเพราะว่าเป็นตัว เอ่อพิเศษของช่วงคริสต์มาสครับผม อย่างที่บอกไปเนาะนะครับผม โอเค นี่ไงผมว่าแล้วนะครับผมมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะเออผมค้างหน้าจอแบบนี้มานานเนี่ย มันก็จะแบบนี้ฮะเนี่ย Merry Christmas Merry เนี่ย Christmas Merry เนี่ยมันก็ไม่มาฮะเป็นตัวประจำของช่วงคริสต์มาสนะฮะโอเคเนาะอ่า ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมผมก็มาแนะนำเรนเจอร์ธาตุมืดตัวเก่าที่ควรตามหาหรือว่าควรมีใน ไอ ดี ของตัวเองนะครับผมอ่าก็ใครที่จะสุ่มกาชา pick up ธาตุมืดตัวเก่าก็เอ่อขอให้สุ่มได้ตัวที่ทุกคนปรารถนานะครับผมผมเองก็เหมือนกันนะอยากจะได้มูลชุดเป่าลมอ่ะนะครับผมหรือว่าอันนั้นแหละนะครับคืออ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้โคนี่สล็อตหรือว่าเจมเมอร์จริงๆอ่ะผมขอแค่มูลชุดเป่าลมก็พอฮะคือถ้าเกิดว่าได้มูลชุดเป่าลมเนี่ยคือครบเครื่องเลยนะคือผมพอเลยนะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดว่าได้โคนี่สล็อตเจมมืดชุดเป่าลมสามตัวนี้บอกเลยว่าผมเนี่ย คือแบบเลือกตำแหน่งลงไม่ได้เลยอ่ะคือคงอาจจะเอามาแทนพวกเอ่ออาจจะเอามาแทนเอ่ออามาฮิมาวารินะครับผมอ่าแล้วก็เบนนี่มูรุก็ได้ใครจะไปรู้กันนะครับผมคือแบบ คือมันมันยังไงเนี่ยคือทีมผมมันมันตำแหน่งตำแหน่งไม่ว่างนะฮะเออมันก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันใช้เนาะนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาเตรมินนาบ๊ายบายครับผม